Money Product วันนี้เริ่มต้นกันที่บลจ.กสิกรไทยค่ะ เปิดขายกองทุนเปิด K ตราสารหนี้ 6 เดือน CQ ผลตอบแทนอยู่ที่ 2.3% ต่อปี กองทุนเปิด K Enhance ตราสารหนี้ 3 เดือน M ผลตอบแทนอยู่ที่ 2.4% ต่อปี และกองทุนเปิด K Enhance ตราสารหนี้ต่างประเทศ 1 ปี AE ผลตอบแทนอยู่ที่ 2.7% ต่อปีค่ะ ด้านบลจ. CIMB ไทยเสนอขายกองทุนเปิด CIMB Principal Daily Income Plus ลงทุนในตราสารหนี้ ตราสารทางการเงิน และเงินฝากทั้งในและต่างประเทศ ผลตอบแทนประมาณ 2.5-2.8% ต่อปี จองซื้อขั้นต่ำ 1,000 บาท เสนอขายแล้วตั้งแต่วันนี้ ถึงวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2558 ค่ะ ส่วนบลจ.ทหารไทยส่ง 2 กองทุนลุยหุ้นญี่ปุ่น ได้แก่กองทุนเปิดทหารไทย Japan Equity Index และกองทุนเปิดทหารไทย Japan Equity Trigger 8 กองที่ 3 เสนอขายแล้วตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2558 ค่ะ ปิดท้ายกันที่บลจ.กรุงไทยเปิดขายกองทุนเปิด KTAM US Growth Equity Fund ลงทุนกองทุนที่ลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐ เสนอขายแล้วค่ะ ถึงวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2558 อย่าลืมนะคะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งค่ะ